การลบเล็บกากเพชรอาจจะเป็นอะไรที่รำคาญใจสาวๆหลายคนนะคะ มาลองดูวิธีนี้กันค่ะ อาจจะดูยุ่งยากหน่อย แต่รับรองค่ะผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจแน่นอน มาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมกระดาษฟอยล์ที่ใช้ห่ออาหาร สำลี และที่ขาดไม่ได้น้ำยาล้างเล็บ ตัดกระดาษฟอยล์ให้ขนาดพอพันรอบนิ้วได้ จากนั้นพับส่วนปลายเล็กน้อยเพื่อไม่ให้กระดาษฟอยล์ฉีก เวลาเอามาพันรอบนิ้วค่ะ
Looking round, thinking I'm going crazy.
ส่วนสำลีแผ่นก็นำมาตัดครึ่งเพื่อความประหยัดค่ะ
They say I'm in love with you. They try to pull me away, but they don't know the truth. My heart's crippled by the vein that I keep on closing. You cut me open and I keep bleeding, keep, keep bleeding, love.
นำสำลีที่เตรียมไว้ พับครึ่งอีกทีหนึ่ง จากนั้นหยดน้ำยาล้างเล็บให้ชุ่ม นำมาวางบนเล็บ จากนั้นห่อด้วยกระดาษฟอยล์ เพื่อนๆลองนึกถึงการห่อขนมทอฟฟี่ตอนเด็กๆที่เรากินนะคะ
Trying hard not to hear, but they talk so loud. Their piercing sounds fill my ears, try to fill me with doubt.
อุ๊ย ลืมบอกไปค่ะ อย่าลืมหั่นกระดาษฟอยล์ด้านที่พับเข้าหาตัวนะคะ
Hey, yeah. Oh,
ตอนทำแรกๆอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะคะ ฝึกทำไปค่ะเดี๋ยวก็ชินเอง
world of loneliness, I see your face. Yeah, everyone around me thinks that I'm going crazy. Baby, baby, but I don't care what they say. I'm in love with you. They try to pull me away, but they don't know the truth. My heart's crippled by the vein that I keep on closing. You cut me open and I keep bleeding, keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, keep, keep bleeding, love. You cut me open, keep bleeding, keep, keep bleeding.
ค่อยๆทำไปจนครบทุกเล็บนะคะ จากนั้นทิ้งไว้ เจ็ดถึงสิบ นาที อย่าทิ้งไว้นานมากเพราะน้ำยาล้างเล็บจะกัดจนมือเปื่อยเอา มือด้านซ้ายโน้ตทำไว้ก่อน เรามาลองแกะให้ดูนะคะ วิธีแกะกดที่ปลายเล็บแล้วดึงออก เห็นไหมคะ สีเล็บหลุดออกง่ายดาย อาจจะมีเหลือบ้างนิดหน่อยกรุบกริบ แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาค่ะ
For everyone to see. I don't care what they say, I'm in love with you. They try to pull me away, but they don't know the truth. My heart's crippled by the vein that I keep on closing. Ooh, you cut me open and I
ส่วนที่เหลือติดเล็บนิดหน่อย เราก็ใช้น้ำยาล้างเล็บล้างออกอย่างง่ายดายค่ะ
Ooh, you cut me open and I oh, I keep bleeding.
In love. Ooh, you cut me open and I
มีคำเตือนนิดหน่อยสำหรับวิธีการลบเล็บแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้บริเวณจมูกเล็บแห้งได้ หลังจากลบเล็บเสร็จแล้ว เพื่อนๆควรจะล้างมือให้สะอาด จากนั้นทาแฮนด์ครีมให้ฉ่ำ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้บริเวณจมูกเล็บและเล็บแห้งเปราะได้ง่ายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ